เป็นไงเล่าให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันเป็นไง
อ่ะหนูนั่งตรงนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ อ่ะป๊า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  เป็นยังไงบ้างลูก ข้อสอบมีกี่ข้อทั้งหมด
ห้องสองต้องสอบ
50ถึงไหม
นะคะเพราะว่า
50ข้อ แล้ววิชาไหนที่หนูมั่นใจสุด
ได้หลายคนมากๆเลยมากๆเลยนะคะ
ภาษาอังกฤษมันเป็นยังไงอะรูปภาพเลย
และอาอีกเนี่ยนะคะ
หนูตอบได้ใช่ไหม เหมือนที่แม่สอนหรือเปล่า
ท้ายเลยนะ
แล้วคณิตศาสตร์อะ คณิตศาสตร์มันเป็นแบบ
ฮะ
เพราะว่าเด็กๆเอาลงมาแล้วนะคะ
อุ้ยมันมีลบไหมหรือไม่มีบวก ไม่มีลบเลยเหรอ หนูทำได้บวกเลขนี่หนูทำได้ไหมถามก่อน แล้วอะไรอีกล่ะ
โอ้โห
บวกเลขกับไม่ตื่น
โอเค
นะบวกเลขแล้วอะไร
<laughs>
บวกเลขง่ายๆเลยเหรอ บวกเลขหลักยากหรือง่าย แบบที่แม่สอนไหม แบบเมื่อคืนที่เราทำการบ้านปะ แล้วก็อะไรนะวิทยาศาสตร์อ่ะ มันมีรากมีต้นไม้อย่างที่แม่สอนปะ ไม่มีแล้วมันเป็นยังไงอะลูกวิทยาศาสตร์ หนูอ่านโจทย์ออกเหรอ ไหน <laughs> เดี๋ยว
คุณครูไม่บอกเหรอ
สัมภาษณ์ก่อนคุณครูบอกไหม ไม่บอกหนูอ่านโจทย์เองอะนะ แล้ววิทยาศาสตร์มันเป็นแบบ กาเขาให้กา เดี๋ยว ทั้งหมดทั้งหมดเลย แล้วอีกวิชาหนึ่งภาษาไทยยากไหมภาษาไทย โอ้ย มีแต่เด็กลงมาแล้วบอกว่าไม่ยากสักคนน่ะ <laughs> พ่อแม่นี่บอกไม่มีใครเชื่อ
โอเค
บ๊ายบายป๊าป๊าบ๊ายบาย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าผลสอบจะเป็นยังไง แต่ว่าเบื้องต้นก็คือทำได้หมด อ่านโจทย์ออกเหรอ เอาจริงมันไม่ยากเลยเหรอลูก ลูกหลอกแม่ปะเนี่ย มันไม่ยากจริงเหรอ อ่ะสู้ๆ โอเคเดี๋ยวรู้ผลกัน
กาแล้วก็เขียนเขียนเขียน
เขียนด้วยเหรอ เขียนนี่เขียนอะไรอ่ะ
แล้วเขียนชื่อตัวเองถูกป่ะ
แล้วเขียนได้เหรอ
กะทิเขียนชื่อตัวเองถูกป่ะ
ไม่ปวดหัวเลยตอนนี้
เขียนชื่อตัวเองถูกหรือเปล่า
ถูก เขาให้เขียนชื่อตัวเองด้วยใช่ไหมลูก
โอ้โอ้
อันนี้เขาให้เขียนชื่อตัวเองด้วยไหม
นะคะ
จริงปะ
ลงมาแล้วนะคะ
อ่ะโอเคโอเค เพราะว่าเราซ้อมมาแล้วต้องเขียนชื่อ
ลูก
โอเค เดี๋ยวไปป๊าป๊าถ่ายรูปกันหน่อยลูก
อิจฉาจังเลย
อ่ะ ป๊าป๊ามาถ่าย
ด้วยนะเนี่ย
อ่ะหนึ่ง
คุณแม่ตรงไหนคะชี้เร็ว
เนี่ยถามคุยป๊าป๊าถ่ายรูป
ไปหาได้เลย
ป๊าป๊าต้องออกจากวิดีโอก่อนมันถึงจะชัด